อืมต้นไม้เนี่ยเป็นสมุนไพรก็ เดี๋ยวเนี่ยคนขาดสมุนไพรนะ แล้วปวดแข้งปวดขาเนี่ย ขาดสมุนไพรขาดธาตุดิน อ่าธาตุดินเนี่ยเป็นไง คือคนทุกวันเนี่ยใส่รองเท้าขึ้นรถใส่รองเท้า ขึ้นรถหรือว่า บางทีอยู่บนบ้านก็ใส่รองเท้าก็มีนะบางครั้ง บอกขึ้นเพราะว่าไม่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 มีธาตุดิน คนสมัยโบราณเนี่ยจะเหยียบดิน เดี๋ยวนี้ไม่ได้เหยียบดินแต่ใส่รองเท้าอย่างเดียวแล้วขึ้นรถขึ้นบ้านขึ้นรถขึ้นบ้านมันเลยปวดแข้งปวดขาเป็นโรคมะเร็งมั่งเป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวนี้แล้วอาหารมาอีก ก็อาหารเป็นพิษพวกสารพิษมลพิษต่างๆ เพราะสารพิษมลพิษต่างๆเราจะทำยังไงไม่ให้มันมีขึ้นอย่างน้อยๆแหละมันทุเลาได้ ก็เอาต้นไม้นี่แหละเป็นยาสมุนไพร เดี๋ยวนี้สมุนไพรเดี๋ยวนี้ ทางโรงพยาบาลอนามัยเขาเริ่มปลูกละเดี๋ยวนี้ เริ่มรณรงค์ปลูกหาต้นไม้ต่างๆอ่าเขาเรียกว่าสมุนไพรต่างๆมาปลูก แต่ที่จริงสมุนไพรก็คือต้นไม้นั่นแหละ อืมแต่อยู่ในป่าในดงเยอะแยะเดี๋ยวนี้มัน ขุดออกมาแล้วล่ะขุดออกมามาปลูกมาอะไรกัน อย่างเงี้ยเห็นว่ามัน เป็นสมุนไพรดี เนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้กันยาสมุนไพรนะเอาถังใหญ่ๆมากันเนี่ยโอ้คนกินเยอะเลยเดี๋ยวนี้ คนชอบมากเลยใครมาก็เอาเขาบอกโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลเคยเตือนนะว่า สมุนไพรเนี่ยกินมากไม่ได้นะเป็นเป็นโรคไตนะ เพราะว่าไตมันจะกลั่นกรองแล้วมันก็จะเป็นโรคไตมันแพ้ไต เอ๊ะทำวิธีไหนเนาะอาจารย์ก็นึกว่าจะทำยังไงเนาะไม่ให้มันแพ้ไตเนาะก็เลยคิดเห็นว่า นึกเห็นเขา อ่าต้มกันเหล้าอ่ะ เหล้าโทนะมากันแล้วเป็นเหล้าเด็ดน้ำใสมากเลยกินแล้วเมา ก็แสดงว่ามันมีฤทธิ์มากกว่าเป็นเหล้าเหล้าโท ก็เลยเอาสมุนไพรนะมาต้ม ต้มแล้วเอาไอมันหยดออกมาเนี่ยน้ำขาวบริสุทธิ์เลยแต่ว่า กินเข้าไปมันเป็นสมุนไพรมันเป็นรักษาโรคภัยไข้เจ็บเราได้ คนทุกวันเนี่ยมันอยู่ได้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์เราเนี่ย คนไทยเราเนี่ยอยู่ได้ก็เพราะสมุนไพรมีเผ่าพันธุ์มาเดี๋ยวเนี่ยมัน อะไรแบบว่ามัน ทันการ มันก็เอาสมุนไพรเนี่ยบางครั้งก็เอาไปต้มมั่งเอาไปบดมั่งแล้วไปกันออกมาแล้วก็ทำเป็นเม็ดเป็นอะไรออกมาเขาเรียกว่า สำเร็จรูป ทีนี้กินมากๆอ่ะมันก็จะเป็นตะกอนเป็นอะไรก็ไปทำไต อย่างเช่นว่า ปวดเข่าปวดหัวปวดอะไรก็แล้วแต่ อ่าไปหาหมอหมอเขาจะให้กินยาปัจจุบัน อ่ากินยาปัจจุบันเนี่ยโรคเขาหายนะโรคที่ปวดหัวเนี่ยหายแต่โรคไตเนี่ยมันขึ้นแต่หมอเขาก็บอกนะเขาบอกว่ากินมากไม่ได้นะจะเกี่ยวกับไตนะ ถ้าเป็นไตเป็นโรคไตเป็นไตวายอะไรอย่างเงี้ยมันรักษายากนะ อ่าโดยมากมันรักษาไม่หายเขาบอกเพราะฉะนั้นเรามากันกินน้ำกันสมุนไพรเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงกับไตเพราะมันมันกันไปเรียบร้อยแล้วไตไม่ต้องเลยทำงานหนัก เนี่ยก็เลยทำทุกวันเนี่ยวันอาทิตย์วันเสาร์นี่คนจะมาเอาเยอะเลยเนี่ย ทีละสี่ห้าร้อยลิตรเนี่ยคนมาเอาเมื่อวานนี้ก็มาเอา
อาจารย์เพราะฉะนั้นสมุนไพรของอาจารย์นี้เป็นเป็นใช้กลั่นทั้งหมดใช่ไหมฮะ
การการต้มแล้วกันออกมาแต่ว่า อ่าสมุนไพรเนี่ยตัวสมุนไพรเนี่ยถ้าทำได้ทำเลย หนึ่ง อ่าหนึ่ง อ่าพวกปลาไหลเผือกนี่มันแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยแต่ก่อนแอดเทวดาเขาเคยทำเลยนะ อืมอันเนี้ย อ่าปลาไหลเผือกแล้วก็ ว่านร้อยแปดแก้โรคกระเพาะเป็นมะเร็งในกระเพาะ พวกโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช้างน้าว ช้างน้าวเนี่ยมันก็ยึดเส้นพวกเส้นพวกเอ็นเนี่ยแต่ก่อนอาจารย์เป็นอัมพาตนะเดินไม่ได้เลยมากินยาเนี่ยหาย ก็เลยเอามากัน แล้วก็มีหญ้ารีแพรแกนตะวันเอามาใส่กันหลายๆอย่างอ่ะไม่ใช่อย่างเดียวแก้โรคทุกชนิดโอ้ยไม่ใช่คือแต่แต่ละอันเนี่ยมันจะ แต่ละอย่างเนี่ยมันจะแก้โรคคนละอย่างมันก็ไป คนละช่อง อ่าไปคนละอืมเส้นละสาย เพราะฉะนั้นยาสมุนไพรเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ย มาเอาของอาจารย์ไปกินนะเดี๋ยวนี้มาเอาของอาจารย์ด้วย
อ๋อ
โรงพยาบาลวังน้ำเขียวหมอใหญ่นะไม่ใช่หมอเล็กนะ
อ๋อ
ชัยบาดาลนี่เขาก็มาเอา
ครับอืม
แล้วก็กรุงเทพ แล้วนายใหญ่ๆอ่ะมาเอาไปด้วยเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าสมุนไพรกินแล้วมันมันคึกคักมันดีอ่ะ มันจะเหมือนเหมือนเราที่เรา อ่าเป็นหนุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ร่างกายพูดเรื่องเรื่องร่างกายกำลัง มันเป็นเหมือนเหมือนเราเป็นกระฉับกระเฉงเป็นหนุ่มไม่เพลียแต่อาจารย์ในเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะขับรถในแจ๋วอยู่ สายตาไม่ต้องไม่ต้องใส่ใส่แว่น